สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หมอพรทิพย์ตอบชัด คดีแตงโมนิดา มี สาม สิ่งนี้จบแน่ จากประเด็นการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา แม้ใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว แต่คดีของเธอก็ยังไม่มีความชัดเจน เพราะสังคมยังคงมีความสงสัยว่าแท้จริงแล้ว เหตุการณ์บนเรือนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ และบาดแผลบนร่างกายขนาดใหญ่ที่ขาขวานั้นได้มาจากอะไร เกิดขึ้นได้ยังไง และเป็นการเสียชีวิตโดยฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้มาช่วยหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงในคดีนี้ ก็ได้มาเปิดเผยผ่านทางรายการเป็นเรื่องใหญ่รายการแรก โดยดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถคุณพรินทร์หลังจากที่จบรายการอั๋นได้มีการโพสต์คลิปช่วงหนึ่งของรายการ พร้อมทั้งบอกว่าก่อนเริ่มรายการคุณหญิงหมอพรทิพย์ได้เอื้อมมือมาจับอั๋นตอนที่อยู่หลังกล้อง แล้วก็บอกว่ายอมออกรายการนี้แค่รายการเดียว เพราะอั๋นเป็นพิธีกร รายการอื่นแค่โฟนอิน เพราะดูและติดตาม และรู้ว่าคำถามของคุณไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาถาม แอบดีใจจัง เอาละชมตัวเองเสร็จแล้ว อั๋นลงคลิปนี้เพราะมันมีความรู้แฝงอยู่ หนึ่ง คือความแตกต่างระหว่าง murder กับ homicide และ สอง คือการใบ้แบบชัดๆให้กับทุกคนรู้ว่าอย่าสนแต่นิติเวชสิ อย่าลืมเรือ และที่สุดของที่สุดก็คือคนทั้งห้าคนต่างหาก สามส่วนนี้ประกอบกันเรื่องนี้ถึงจะจบ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ